ให้เห็นหน่อย โอเครอสนามนี้เลยนะครับสองคู่นี้นะ
ขออนุญาตประกาศนะครับ นักกีฬาประเภททีมคู่ที่เจ็ดนะครับ ให้มาเตรียมตัวทำการแข่งขันเลยนะครับ สายทานทิพย์ พี ดี ที Station นะครับ กับ The Spirit นะครับ ประเภททีมรุ่น สิบห้า สิบเจ็ด นะครับ ขอให้มารอทำการแข่งขันในเวลานี้ด้วยนะครับ ประกาศอีกครั้งนะครับ นักกีฬาประเภททีมนะครับ รุ่น สิบห้า สิบเจ็ด คู่ที่เจ็ดนะครับ สายทานทิพย์กับ The Spirit นะครับ ให้มารอทำการแข่งขันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นักกีฬาคู่ที่ ห้าสิบเก้า สนาม เอ นะครับ เด็กหญิงธาราพรจากมาสเตอร์นุนะครับ พบกับเด็กหญิงนันทพัฒน์จากสายทานทิพย์ พี ดี ที Station นะครับ ลงทำการรอไปลงทำการแข่งขันที่สนามดีด็อกนะครับ น้องมาหรือยังลูกสองคน
ประเภททีมนะครับ สิบห้า สิบเจ็ด นะครับ ปุณณวิทย์ ปีติพัฒน์นะครับ แล้วก็ณัฐพลนะครับ ของ เอส ที ซี นะครับ มารายงานตัวด้วยนะครับ ของ The Spirit นะครับ นันทพัฒน์ ปัตตยุบันนะครับ แล้วก็ณัฐวัฒน์นะครับ เราจะทำการแข่งขันแล้วนะครับ จะได้เลิกเร็วๆนะครับ ขอบคุณครับ
เร็วเร็วเร็ว เตะเยอะๆเตะเยอะๆ
แขนอย่าตก แขนอย่าตก
เออแขนอย่าตกแขนอย่าตกแขนอย่าตก
ถอยถอยอ่ะรอถอยรอขาหน้า รอหลบขาหน้า หลบ
เอ้ย
แขนนะแขนนะอ่าวนขยับ แขนนะเด้ ตั้งโอเค